สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกท่านพี่ๆที่สนใจในเรื่องของพระเครื่องนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ครับผม ไม่มีอะไรแรงเท่ากับพญายักษ์วัดแจ้งอีกแล้วครับผม รอบที่แล้วครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ต้องแยกก่อนครับว่าท้าวเวสสุวรรณกับวัดแจ้งกับยักษ์วัดแจ้งเนี่ยเป็นคนละปางแล้วก็เป็นคนละองค์กันนะครับผมท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่ในตำนานเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่ชายของ ทศกัณฐ์ยักษ์วัดแจ้งคือทศกัณฐ์10 ทัศนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดในเรื่องนี้เนี่ยลองหาดูกันอินเทอร์เน็ตได้ครับ แต่วันนี้เรามาดูวัตถุมงคลของวัดแจ้ง ที่มีการเพิ่งจะเริ่มทำเมื่อวันนี้ครับเมื่อเดือนที่แล้วครับ 250 ปีมาแล้วเนี่ยเพิ่งทำครั้งแรกครับผม กับวัตถุมงคลที่ชื่อว่า พญายักษ์วัดแจ้งรุ่นมหาโภคทรัพย์นะครับผมนี่ครับผมตามที่ทุกคนเห็นครับ อันนี้เป็น รอยองค์ของ ยักษ์วัดแจ้งนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อต่างๆ เนื้อนี้เล่นแรงมากนะครับผม บอกเลยว่าราคาแรงมากครับ แล้วก็ เนื้อที่ผมชอบที่สุดก็คือเนื้อนี้ครับผมเนื้อสีแดงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเนื้อนี้มันดียังไงครับผม ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังก่อนครับว่า ทำไมถึงเกิดพิธีนี้ขึ้นได้ครับผม เนื่องจากครับ วัดอรุณ หรือวัดแจ้งของเราเนี่ย ไม่เคยมีการสร้างวัตถุมงคลเลยขึ้นมาครับ เพื่อที่จะมาบูรณะปฏิสังขรณ์ทางเดินในวัดนะครับผม ปีนี้ครับครบ 250 ปี ทางวัดแจ้งเนี่ยก็เลย จัดพิธียิ่งใหญ่เลยครับผม ซึ่งได้พาเกจิอาจารย์ที่มากด้วยพุทธคุณ มากด้วย ญาณนะครับผมเข้ามาปลุกเสกพระรุ่นนี้ครับผม ก็อย่างเช่นประธานในวันนั้นเนี่ยก็มีสมเด็จพระพุทธจารย์วัดไตรมิตรนะครับผม แล้วก็สมเด็จธงชัย แล้วก็ พระพรหมวัชรเมธีครับ เจ้าวาดวัดอรุณเจ้าคณะภาค 9นะครับผม แล้วก็มีหลวงพ่อพัด หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์หลวงพ่อตีวัดหูช้างครับ หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน พระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีครับ โอ้โห อันนี้ตัวจริงเลยครับผม หลวงพ่อติ๋วครับ แล้วก็ หลวงพ่อป้อมวัดหนองม่วง แล้วก็หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญครับผม เข้ามาปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับผม โดยในรายการที่ปลุกเสกเนี่ย ก็จะมี รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งครับ 9 นิ้ว แล้วก็ 19 นิ้วครับผม แล้วเป็นรูปหล่อประมาณนี้ครับ ความสูง ประมาณ 3 เซนติเมตรมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยครับ เป็นรุ่นนี้ครับ ก็จะมี เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อสำริดเดชเนื้อสำริดเดชเนี่ย ก็คือเนื้อนวะนั่นเองครับผมก็อยู่ที่ว่าตอนที่หล่อมาจะหล่อแก่อะไรก็แก่เงินแก่ทองแก่นาคอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็อันนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงครับ ขนาด 1.5 นิ้วครับผม อันนี้นะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของเหรียญนะครับผมเหรียญก็จะทำออกมาทั้งหมด4เนื้อก็คือเนื้อ เงินหน้าหน้าครับจะเป็นเนื้อลักษณะประมาณนี้ครับผม เนื้อประมาณนี้ครับ ข้าง เป็นเนื้อนาคเนื้อเงินหน้าหน้าก็คือด้านหลังเป็นเงินแล้วก็ข้างหน้าเป็นนาคครับผม แล้วก็เนื้อเงิน เอาใหม่ดีกว่าด้านหน้าเป็นนาคและข้างหลังเนี่ยเป็นเงิน นึกภาพนะครับด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเงินแท้นะครับผมแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นนาคครับเป็นสีแบบนี้เลยครับผม ก็จะกลับเป็น2สีแล้วก็เนื้อทองคำครับผมเนื้อเงินหน้าหน้าที่หายากมากนะครับสร้างน้อยมากครับผม แล้วก็เนื้อเงินด้านหน้าด้านหลังครับแล้วก็เนื้อผงพุทธคุณ108ด้านหน้า108นี่ครับเหนือพุทธคุณ108ผมชอบมากครับ ผมได้มีโอกาสคุยกับพี่ข้างวัดครับที่เขาอยู่ใกล้วัดมากที่สุดเลยครับผมพี่เขาก็เช่ารุ่นนี้มาแล้วก็เอาไปปัดทอง ตัวองค์วัดยักษ์ตรงองค์ วัดแจ้งเนี่ยครับผมองค์ยักษ์เนี่ย สวยงามมากครับผม แล้วก็หาไม่แพงด้วยนะครับองค์นี้ครับผม ต่อมาก็เป็นเนื้อสำริดทิเดชนะครับผมก็หรือเนื้อนวะก็คือเนื้อนี้ครับสำริดทิเดช นี่ครับองค์นี้เล่นแรงมากนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับสร้าง 9,999 องค์ครับผม แต่ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้เนื้อทองแดงก็จะสร้าง 19,999 องค์ครับ ตอนนี้เนื้อนี้ เล่นกัน 600-700 แล้วนะครับผมณปัจจุบันนะครับผม 600-700 แล้วนะครับผม แล้วก็ มีเนื้อเงินครับผมเป็นเนื้อเงินลงยาเป็นพิมพ์นี้เหมือนกันครับผมเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงสีเหลืองแล้วก็ลายธงชาติครับผมสีเขียวแล้วก็ เหรียญลงยาสีน้ำเงินครับผม จะไม่ใช่เนื้อเงินนะครับขอโทษทีจะเป็นเนื้อลักษณะแบบนี้นะครับผมออกทองแดงออกนวะเนี่ยแต่เขาจะครอบด้วยหน้ากาก สีแดงสีส้มสีธงชาติสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินครับผม นี่ สวยงามนะครับผมบอกได้เลยเหรียญรุ่นนี้สวยงามมากครับผม แล้วก็จะมีพิมพ์รุ่นนี้อีกพิมพ์หนึ่งครับแต่ว่าโค้ดตรงนี้จะตอกไม่เหมือนกันครับ รู้สึกว่าอันนั้นตอกเป็นโค้ดพุทธมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็น พิธีแจกตอนสร้างทำศาลาใหม่นะครับผม แจกออกมาประมาณ 30,000 เหรียญครับที่สร้างตอนนั้นครับเดี๋ยวอนาคตผมทำนายได้เลยครับเดี๋ยวก็จะมีการเล่น บล็อกที่โค้ดไม่เหมือนกันตรงนี้ครับ โค้ดอีกอันนึงจะอยู่ฝั่งนี้ครับผมเดี๋ยวผมหาปากกาจิ้มก่อนครับ โค้ดอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ครับ เป็นโค้ดพุทธนะถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นผมเห็นอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเลขแบบนี้เลยครับเลขเลเซอร์ตรงนี้ครับ แต่เนื้อนวะรุ่นนี้เนี่ยสร้าง 9,999 เหรียญโค้ดจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เลขอยู่ตรงนี้อีกเหรียญนึงเป็นทองแดงครับเหมือนกันครับ คนจะได้ไม่งงครับจะได้ไม่งงกัน ว่าเฮ้ยเดี๋ยวอนาคต อุ้ยโค้ดเหมือนกันเก็บอันนู้นดีกว่าโค้ดไม่เหมือนเพื่อนเพราะตอนนี้เห็นแต่โค้ดแบบนี้ผิดนะครับผมโค้ดนั้นเป็นโค้ดเหรียญแจกศาลานะครับโอ้โหเก็บผิดแต่ยุ่งเลยนะครับอนาคตเนี่ย โอเคครับ ต่อมาครับก็ อย่างที่ผมบอกไปว่า หลวงพ่อที่มาปลุกเสกเนี่ย เป็นเกจิอาจารย์ที่มี ความดัง แล้วก็คนรู้จักในสมัยนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าวัดรุ่นพระรุ่นนี้ของวัด แจ้งเนี่ย เป็นวัตถุมงคลที่น่าเก็บมากๆครับผม แล้วพิเศษครับ ทำรุ่นกรรมการออกมาทั้งหมด ผมน่าจะ100ชุดนะครับผมก็จะมี รอยองค์อย่างนี้1เหรียญนะครับผม แต่ฐานครับจะมีอุดผงพุทธคุณครับผม ผงพุทธคุณตรงนี้ครับ อุดเต็มเลยครับสร้าง100องค์ครับผม แล้วตรงนี้จะเป็นตากงจักรครับ ตรงนี้ครับ ดูง่ายๆครับตรงฐานตรงนี้จะเป็นตากงจักรครับผม องค์นั้นหายากมากๆครับผมซึ่งเป็นชุดกรรมการที่ผมเองก็อยากได้แต่ผมไม่ทันครับผม แหมออกจากวัด 10,000 บาทครับผมตอนนี้ ราคาไปไกลมากแล้วครับ <laughs> ราคาไปไกลมากแล้วจริงๆครับผมหลายหมื่นครับ โอเคครับแล้วก็พิเศษสุด masterpiece ของรุ่นนี้ก็คือสายสิญจน์ในพิธีครับผม เชื่อไหมครับว่าสายสิญจน์ในพิธีเนี้ย ผมเช่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับความยาวประมาณ20เซน250 บาทครับผมนี่ครับเฉพาะแค่สายสิญจน์นะครับผม ปกติท้าวขอโทษครับยักษ์วัดแจ้งเนี่ยก็จะออกมาในรูปทรงเปล่าๆแบบนี้โดยที่ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เมื่อท่านมีสายสิญจน์อันนี้แล้วเอาสายสิญจน์ มาพันไว้ที่กระบองของ ท่าน พญายักษ์นะครับผม อย่างนี้ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม มูลค่า ของวัตถุมงคลชิ้นนี้จะเพิ่มอีก1เท่าครับเพราะ สายสิญจน์ที่ปลุกเสกในพิธีเนี่ย หายากมากๆครับผม วันนั้นที่ปลุกเสกในพิธีผมจำได้เลยครับว่าพอปลุกเสกเสร็จ คนร่วมในพิธีเนี่ยเขาก็จะแจกสายสิญจน์อย่างเงี้ยเอาไปให้คนร่วมพิธีแล้วคนที่มือใหญ่ๆที่ไปเช่าครับเขาก็จะแถมสายสิญจน์นี้ไป หรือคนที่ รู้จักสนิทสนมกัน เขาก็จะแจกสายสิญจน์แบบนี้ไป มันสร้างน้อยครับ แล้วก็หายากมากๆครับผม ผมบอกเลยว่าพระว่าหายากแล้ว สายสิญจน์หายากกว่าครับผม ที่สำคัญเวลาไปเลือกซื้อเช่าพระรุ่นนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้สังเกต นี่ครับ ความโค้งงอของเขี้ยวยักษ์นะครับผม บางคนครับได้ไปครับ เขี้ยวตีบตันติดหน้าของท่านอย่างเงี้ยคือไม่สวยนะครับผม อยากให้ทุกคนเลือกก่อนนิดนึงครับ ของแบบนี้ของยังมีอยู่ครับที่วัดครับ ของที่วัดยังมีอยู่ครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เลือกหาเลือกซื้อก่อน เพราะว่าพระเณรที่ท่านมาจำหน่ายวัตถุมงคลเนี่ย ท่านใจดีครับผม บอกไปเลยครับว่าท่านอยากได้ครับ ท่านอยากได้ พระสวยๆ เดี๋ยวพระเณรท่านจะเอามาให้ท่านเลือกเองครับผม นี่ครับ 10 ทัศน์นี่เห็นไหมครับ 10 ทัศน์ ด้านล่างครับ แต่พิเศษหน่อยของผมองค์นี้ครับ เลขก็จะออกสวยๆหน่อย 4646 ครับผม อีกองค์หนึ่งครับ โชคดีครับผม ผมไปเลือกมาเหมือนกันครับ 4644 ครับผม องค์นี้ผมจะเก็บไว้ใช้ครับ 4646 เนี่ย ถ้าผมทำหายไปใครมีองค์นี้เนี่ย แจ้งความจับนะครับ ผมมีหลักฐานวิดีโอแล้ว <laughs> โอเคครับ แล้วก็ครับ เหรียญที่เป็นเนื้อพุทธคุณสีแดงครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอแกะก่อน นี่ครับ ท่านเก็บไว้ดีๆเลยนะครับผม อนาคตครับ แรงแน่นอนครับ เพราะว่าเนื่องจากมวลสารในการใส่เข้าไปแล้วเนี่ย แล้วก็รูปทรงเนี่ย เหมือนกับเหรียญสำริดเดชเนี่ย สำริดเดชเนี่ยครับ เหมือนกัน แล้วก็ความสวยงามที่วัดแจ้งนะครับ ผมเห็นทุกคนเลย ห้อยองค์เนี้ยครับ แล้วก็ไปปัดทองท่านพญายักษ์เนี่ย โคตรสวยครับผม แล้วก็เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก ตอนนี้ยังมีหาเช่าหาได้อยู่นะครับ วันที่ผมไปฝังตัวอยู่ 2-3 วันครับ องค์นี้นะครับ เหลืออยู่ประมาณหลักพันครับผม หลักพันนะครับ ผมไปฝังตัวอยู่ ผมได้องค์นี้มาประมาณ10เหรียญครับผม แต่ผมแบ่งเพื่อนๆไปหมดแล้ว แล้วผมเหลือเก็บไว้ที่3เหรียญนะครับผม นี่องค์นี้หมดแล้วที่วัด แล้วก็มีรุ่นนี้อีกอันนึงครับผม แล้วเป็นเนื้อทองแดงครับ ตอนนี้ก็เหลือน้อยมากๆแล้วครับผม 19,999 เหรียญ ตอนนี้ก็เหลือหลักพันครับผม สรุปได้เลยว่า พระรุ่นนี้ครับผม ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ 250 ปีเพิ่งจะทำวัตถุมงคลครั้งเดียวครับ เป็นวัตถุมงคลที่ดีแล้วก็ดังมากแน่นอนครับผม ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้อง และการใช้งาน เอาไปใช้งานเนี่ย เกจิที่มาปลุกเสก ท่านก็เป็นเกจิที่ ข้ามวอร์ดในเรื่องของวิชาอาคมอยู่แล้ว ยังไงก็ใช้ได้ไม่อายเพื่อนไม่อายใครครับ และยิ่งเก็บแบบนี้ไม่ผิวโดนอากาศ ผิวออกลุ้งแบบนี้นะครับผม ราคายิ่งขึ้นถ้าใคร กะจะซื้อไปแล้วเก็งราคานะครับผม โอ้โหมีโดนนิดนึงครับเหรียญนี้โอ้โหตำหนิมาครับ นี่ครับโดนนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับ สวยครับก็เลยต้องเก็บครับดูครับดูผิวลุ้งนะครับ ดูความเป็นลุ้งของเหรียญ เห็นไหมครับ ตัวท่านพญายักษ์ลุ้งขึ้นเลยครับผม โอเคคลิปนี้ผมมาบอกกล่าวก่อนครับว่าวัดแจ้งเนี่ยได้สร้างวัตถุมงคลที่น่าสนใจเดี๋ยวอนาคตรุ่นนี้ดังแน่นอนครับแล้วในกลุ่มเนี่ยเล่นหากันถ้าเป็นเนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงก็ 400-500-600 แล้วครับผมส่วนถ้าเป็นเนื้อสำริดนะครับผมเรียกเนื้อสำริดเดชนะครับผม เล่นกันองค์ละ 1,000 บาทครับ ผมบอกได้เลยครับว่าอนาคตสดใสแน่นอนครับใครมีกำลังใครมีแรงเก็บครับผม ลืมบอกไปว่าที่วัดก็ยังมีจำหน่ายผ้ายันครับผม ผ้ายันเป็นยังไงด้านหน้าผ้ายันมี2ผืนนะครับผมด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับเนื้อเป็นรูปยักษ์นะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปนี้ครับ พระปรางนะครับผม ตอนนี้รูปยักษ์หมดแล้วหมดวัดแล้วหมดเลยครับผม ผ้ายันออกจากวัดผืนเล็ก100 บาทผืนใหญ่300 บาทตอนนี้ผืนเล็ก500 บาทครับ โอ้โหเล่นกันแรงจริงๆครับผม เอาครับผมมีแรงเก็บได้เก็บเลยครับผมผมเชื่อว่าอนาคตดีมากและ บอกเลยว่าหายากมากๆแน่นอนในอนาคตครับผม วันนี้ครับ ก็ ช่องเซม Channel ตุ้มเซน Channel ขอจากลากันไปก่อนเดี๋ยวพระรุ่นนี้ในอนาคตดังแน่นอนผมจะมาเล่าอย่างละเอียดเลยครับว่าเนื้อนี้ตำหนิเป็นยังไงเนื้อนี้ทำไมถึงแพงเนื้อนี้ทำไมถึง เล่นหากันนะครับผมวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ